สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน สวัสดีตอนเช้า นะคะ สวัสดีตอนเช้าติดลบอีกแล้วจ้ะ ช่วงนี้ติดลบนะจ๊ะ อากาศหนาวนะ ไม่อยากออกไปไหนเลยทุกคน อากาศเย็นดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน สวัสดีพี่น้องท้องป่ายนะ ออกมาหน่อยค่ะ นะ มาชี้แจงอีกแล้วค่ะ ไม่ชี้แจงไม่ได้ค่ะ ไม่ชี้แจงไม่มีแดกค่ะ นะ ไม่มีแดกต้องรีบออกมาชี้แจง หมดคอนเทนต์แล้วจ้ะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า หมดคอนเทนต์จ้ะ เอาเรื่องไอ้เขยกับน้องเมียมาพูด เอ้ย มึงเขาอ่ะเขาไม่ได้พูดเลยนะ ช่วงนี้ยังไม่มีใครพูดนะ มึงพูดขึ้นมาอะไรเนี่ยฮะ หมดปัญญาหมดคอนเทนต์ ว้ายไม่มีแดก ไม่มีแดก เจ้าข้าเอ้ย ขี้ข้าไม่มีแดก ขี้ข้าจะขายสมบัติเก่า กูจะขายแม่งให้หมดเลย แล้วมีคนเข้าไปเม้นบอกว่า เออ ถ้าจะขายนะก็แงะหลังคาแงะไอ้นู่นไอ้นี่ไปทีละอย่างขาย มันก็เลยอีโคกก็เลยพูดว่า เออนะมึงเอาของพ่อโคตรพ่อโคตรแม่มึงดูมันนี่ไง ก็มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขานี่ไง นะ มึงด่าโคตรพ่อโคตรแม่เขา มึงตอบเขาดีๆก็ได้นะ หรือมึงไม่ตอบก็ได้ แต่มึงไม่หยุดที่จะไม่ตอบไง มึงตอบอย่างนี้นี่แล้ว คนเขาถึงได้เกลียดมึงนะ มึงอย่ามาขอร้องเลยว่า หยุดเถอะหยุดเถอะไหนบอกมึงยกธงขาวไงพอเธออย่ามายุ่งกับกูเลย ปล่อยกูไป ปล่อยกูไป แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ยังไม่หยุดเลยเนี่ยนะ มึงยังไม่หยุดเลยนะ อีขาเบียด อีฟองฟอดนะ อีอะไร อีขี้ข้า อีขี้ข้านะ ขี้ข้ายังมานั่งนะ ปากเน่าปากเหม็น แหมเกือบจะตาย แหมเป็นไข้วันนี้อาการดีปากหมาขึ้นมาทันทีเลยอีส้นตีนนี่วันนี้ทุกคนมันพูดเลยนะ ค่อยเนี่ยนะ ค่อยนะ โชคดีแล้วที่มีผัวอย่างไอ้เป๋ ผู้หญิงบางคนอาจจะอิจฉาค่อยที่ค่อยมีผัวอย่างไอ้เป๋ดูมันทุกคนดูมัน <laughs> อีคอกกูไม่ได้อิจฉานะ กูยกให้มึงเลยนะ กูไม่ได้ไม่มีใครเขาอยากจะอิจฉามึงหรอกอีเหี้ยมันอวยผัวมันนะทุกคน ผัวค่อยเนี่ยนะไม่เคยจะว่าค่อยนะ เอาใจเมียทุกอย่าง ข้อดีของไอ้แมงดาก็คือนะ มันอวยผัวมัน ทุกคนมันอวยผัวมัน <laughs> อยากจะอ้วกจอบมันอยากจะอ้วกมันนะทุกคน อีโคกไม่มีใครเขาอิจฉามึงหรอกนะ เอาที่มึงปรารถนานะ มึงไม่ต้องมาพูดหรอกว่าผัวมึงดี ผัวมึงอย่างงู้นอย่างนี้นะ ผัวค่อยไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่นะ ถ้ามีงานสังสรรค์นะนางก็จะกินบ้าง ไม่กินเหล้าเหี้ยอะไรเหล้าขาวติดอยู่ในที่ครัวยุโรปมึงอะนะ แดกเหล้าขาวทุกวันนะ อย่าพูด อีเหี้ยอย่าพูด เนี่ยสตอแล้วหนึ่งสตอแล้วหนึ่งนะ และเรื่องน้องมึงอีกนะ ตอนนี้ไม่เห็นมีใครเขาพูดเลยเนี่ยมึงรื้อฟื้นขึ้นมาไง ผัวมึงเขียนบทให้มึงใช่ไหมฮะ ไม่มีแล้วไง ก็เพราะไม่มีใครเข้าไปเม้นแล้วไง มึงเลยไม่มีคอมเมนต์ที่จะขึ้นมาชี้แจง มึงเราจะพูดเรื่องพี่อ้ายกับน้องนะ กับน้องนะกับน้องเมียหน่อยนะ น้องค่อยเนี่ยมันอาภัพนะทุกคนน้องค่อยมันอาภัพน่ะมีผัวก็อันอย่างพ่อไอเรนโบว์หรือนะอย่างพ่อไอ้ดุกน้อยนะก็อาภัพนะ ถ้ามีผัวดีมันก็ดีนะพาเราไปอย่างน้องค่อยเนี่ยดูดิ คือทำนองว่าน้องมันอะต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนผัวบ่อยเพราะว่าได้ผัวไม่ดีอะไรประมาณนี้อีโคกอีสัตว์นะพวกมึงอะได้ผัวไม่ดีทั้งคู่แหละกูจะบอกให้นะกูไม่ต้องนั่งยานอะนะดูได้ออกดูออกได้เลยนะดูได้ออกนะดูได้เลยนะ น้องมึงอะไม่ได้อาภัพเคยหรอกนะน้องมึงอะผ่านไม่รู้กี่เคยนะกว่าจะมาเจอไอ้ดุกเนี่ยเกาะไว้หนึบเนี่ยฮะ นะ นั่งกะลิ้มกะเลียนะเห็นเคยไม่ได้เหมือนแม่มึงอะน่ะ น้องมึงอย่ามาพูดเลยว่าน้องมึงอาภัพเรื่องผัวฮะ ดูดิมีผัวก็นะ ไม่ทำนองว่ามีผัวก็ไม่รู้เป็นพายก็ต้องเปลี่ยนผัวมาเรื่อยๆอีโคกน้องมึงไปสี่กับคนข้างบ้านน้องมึงบอกมึงไหมน้องมึงก็ไม่ได้บอกนะน้องมึงก่อนจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนน้องมึงก็สี่ไม่เลือกนะมึงไม่ต้องไปบอกว่าน้องมึงอาภัพนะน้องมึงก็ไม่ได้อาภัพน้องมึงกับแม่มึงไม่เคยอาภัพเคยกูจะบอกให้นะคอควายไม่เคยอาภัพนะแต่มึงอะเนี่ยอาภัพนะพับจนหำมันสองเหลือ2 นิ้วอะพับนะอาภัพเคย ไอ้คอไอ้เป๋มันเลยเหลือแค่2 นิ้วไง มึงอะอาภัพมากกว่านะมึงดูตัวมึงก่อนเถอะมึงไม่ต้องไปบอกว่าน้องมึงอะนะจะมีผัวเนี่ยมันก็ต้องดูดีๆนะน้องค่อยอะอย่าไปพูดถึงนางเลยนะนางมันอาภัพอย่างงู้นอย่างงี้โถอีเหี้ยเรื่องน้องมึงกับผัวมึงอะนะเขารู้กันหมดนะแล้วเนี่ยมึงลื้อฟื้นขึ้นมาเวลาเขานะเวลาเขาด่าเรื่องผัวมึงกับน้องมึงมึงก็แตรสั่นนะมึงรับไม่ได้แต่มาลาวันนี้มึงพูดขึ้นมาเองนะกูไม่เห็นมีใครเขาพูดเรื่องผัวมึงอีกเลยเนี่ยแล้วมึงก็เอามาลื้อฟื้นแล้วมึงก็เอามาพูดว่าน้องมึงอะนะกับผัวมึงอะสี่กันก็มันสี่กันจริงๆนะผัวมึงจะบอกมึงไหมทั้งที่น้องมึงอะก็บอกมึงว่าผัวมึงอะมันสี่มันนะมึงก็ไม่เชื่อมึงก็ไล่มันออกนอกบ้านตอนอยู่บ่อกุ้งอะเพราะมึงเชื่อคอย มึงไม่เชื่อน้องมึงนะมึงรักคอยมากกว่า เลือดเนื้อเชื้อไขน้องมึงมีการโทษอีกนะว่าน้องมันอะ มีผัวก็มีผู้นำไม่ดีไม่มีผู้นำพาไปก็ย้อนเพราะว่ามีผู้นำไม่ดีและเลยมีแบบว่า ทำนองว่าได้ผัวไม่ดีอะทุกคนพูดง่ายๆผัวไม่เป็นผู้นำแล้วผัวมึงเป็นผู้นำแล้วเหรอฮะผัวมึงอะเป็นผู้นำเหรอผู้นำปากสมแจ๊ะให้มึงด่าชาวบ้านนี่ไง ผัวมึงอะผู้นำตายเลยแหละอีสัตว์นะผัวมึงอะผู้นำตายเลยอีเหี้ยมีการบอกด้วยนะอย่ามาเปรียบเทียบกับไอ้แมงดาโอ้ยต้องเปรียบนะผัวมึงมันบอกว่าไงผัวค่อยเนี่ยไม่ได้ทำมันไม่เก่งในงานช่างอ่ะค่อยก็รู้ว่าผัวค่อยมันขี้เกียจนะผัวค่อยมันไม่ถนัดงานช่างอีสัตว์มันไม่ถนัดงานช่างก็ให้มันไปทำงานบริษัทเซถ้ามันขยันน่ะถ้ามันกระตือรือร้นอ่ะมันก็ไปทำแล้วแต่นี่มันขี้เกียจนะมึงไม่ต้องมาอวยผัวมึงเขารู้สันดานนะอีอะไรอีคนรักคอยนะรักควยสองนิ้วไม่ลืมหูลืมตา นะมึงอะนะเขาเรียกว่าอะไรนะรักผัวจนลืมแม่ลืมน้องนะกูไม่ได้เข้าข้างโคตรมึงนะแต่กูจะเปรียบเทียบว่ามึงอะนะการพูดการจาของมึงนะเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าหลงคอยเข้าใจไหมไอสัตว์ ค่อยก็รู้ว่าดีค่อยก็รู้ดีว่าผัวค่อยอ่ะมันก็ไม่ก็ดีนะแต่ค่อยก็ต้องปกป้อง ผัวค่อยเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าค่อยอยู่ด้วยกันมาอ้าวอีเหี้ยกูนึกว่ามึงอยู่เพราะแล้วมึงรักผัวมึงอ้าวมึงหลงควายเหรอฮะอ๋อแค่มึงอยู่เนี่ยอ๋อ มึงไม่ต้องบอกหรอกเขารู้ว่ามึงอยากอยู่เมืองไทยนะมึงกลับไปมึงก็ไม่มีเหี้ยอะไรนะมึงก็เลยต้องอวยผัวนะ ไอแมงดามันให้มึงพูดใช่ไหมฮะอวยผัวเนี่ยมองกล้องด้วยอีเหี้ยนะหลงคอยนะหลงคอยทั้งแม่ทั้งลูกนะมึงไม่ต้องมาปกป้องน้องมึงว่าน้องมึงอาภัพน้องมึงไม่อาภัพเรื่องคอยหรอกกูจะบอกให้ขอโทษขออภัยคอยคอควายเยอะนะทุกคนนะวันนี้เขาคุยเรื่องนี้เราก็ต้องจวนเรื่องนี้ทุกคนนะรู้ไหมทุกคนเบาคิงคองอ่ะ เราดีนะผู้หญิงหลายคนอาจจะอิจฉาค่อยเพราะค่อยมีผัวเป็นคิงคองเราดีนะว่าสันซะโอ้ยดีตายห่าเลยอีเหี้ยนะนิสัยสันดานอย่างกับผู้หญิงปากก็สมาแจ๊ะนะ มึงยังเบื่อไหนเบื่อมึงยังเบื่อผัวมึงเลยอีเหี้ยมึงอย่าอวยมึงอย่าอวยมากอีสัตว์ถ้ามึงไม่ลืมหูลืมตาก็เอาหำมาอุดที่ปากหรือปิดตามึงไว้อีส้นตีนนะอวยผัวไม่ลืมหูลืมตาไม่มีใครอิจฉาเอาที่มึงปรารถนานะกูเอาเหลี่ยมอะเหลี่ยมเสาหรือขอบเหลี่ยมอะถูอะขึ้นลงขึ้นลงอะกูยังมันกว่าผัวมึงอีกนะกูจะบอกให้ค่อยจะบอกให้ซะนะหนึ่งผัวค่อยอะ take care take care นะมันเรียก take care ตามมันหน่อย take care ลูกเมียลูกเมียอยากได้อะไรนะ take care หมดนะนี่แหละคือผัวค่อยว่าซ่านทุกคน ถ้าผัวค่อยไม่ทำให้ค่อยเสียใจ เราจะปลอบค่อยนะแล้วเราก็จะพูดกับค่อยดีๆเหรอเหรอวาซานทุกคนนะแม่เริ่มเป็นอีสานแล้วเริ่มเป็นอีสานแล้วนะโอ้ย take care take care นะไม่ใช่ take care นะทุกคน take care นะ เอาใจเมียเอาใจลูกเมียลูกเมียอยากได้อะไรเหรอเหรอฮะมึงไปซื้อเสื้อคีโมให้ลูกมึงมึงยังโดนส้นตีนมันเลยฮะมันนั่งพันสายไฟตอนบ้านยังไม่เสร็จมึงไปพูดใส่หูมันมึงก็เกือบโดนตีนนะผัวมึงอะเหรอมัน take care มึงโถ อีตอแหล เราบอกว่าเราบอกมักให้ค่อยพูดเรื่องอดีตเอ้ามันจะให้มึงพูดทำไมเรื่องอดีตเพราะอดีตมันน่ะมันมีเหี้ยระยำเยอะไง มันไม่อยากให้มึงจดจำเนี่ยแหละผัวมึงมันหัวหมอมึงก็ใจไหมอีเปิ๊กนะอีเปิ๊กแดกควย2 นิ้วเข้าไปเนี่ยแหม นะลืมไม่ลืมหูลืมตา นะอีควายเนี่ยเหรอผัวมึงดีดีตายหาละ ให้ใครเขาดูคลิปเขายังว่าผัวมึงอะหน้าตัวเมียนะไอ้โรคจิตนะมึงเอาผัวโรคจิตว้าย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 ไอ้จิตวิตฐานว้าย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 นะ ผัวค่อยเงินได้มาให้ค่อยหมดนะจะเอาอะไรต้องถามค่อยบ้านเนี่ยถ้าจะขายค่อยก็ต้องถามค่อยค่อยเป็นคนบอกให้ขายก็ขายถ้าค่อยบอกไม่ให้ขายก็ไม่ให้ขายนะ โอ้ยอีคนมีสิทธิ์ใหญ่ อีสิทธิ์หลวงนะอีผู้มีสิทธิ์นะแต่ไม่มีอำนาจอำนาจหมายถึงอะไรอำนาจที่จะสั่งอะ จะสั่งแล้วทำด้วยตัวเองไม่มีนะพึ่งผัวโถ อีกีกา และอีกอย่างนะ สอง ไปไหนมาไหนเฮาแล้วก็ไปด้วยกันนะเห็นหน้าผัวก็เห็นหน้าเมียเราไปไหนก็ไปมามันก็ต้องไปด้วยกันสิอีเหี้ยนะผัวเมียมันก็ต้องไปด้วยกันมันก็ถูกแต่ทีนี้ว่าพวกมึงมันไม่ได้ทำงานอย่างอื่นไงมึงทำ YouTube มึงก็ต้องไปทำคอนเทนต์อยู่แล้วอีควายมึงไม่ต้องมาพูดหรอกนะมึงไม่ต้องมาอ้างมึงจะมายกตัวอย่างว่าการที่มึงอยู่ด้วยกันเนี่ยมึงมีความสุข มึงมีความสุขแต่มึงไม่มีแดกนะทุกวันเนี้ยมึงก็แค่อยากจะโชว์ว่ามึงรักกันนะมึงอยู่ด้วยกัน3ตัวนะ3สลึงนะไปไหนเห็นหน้าเมียต้องเห็นหน้าผัวเหลอหน้าพวกมึงนะไม่มีใครก็อยากมองหรอกไอ้เหี้ยผัวเมียอยู่เคียงข้างกันตลอดแล้วเวลามึงอยู่บ่อกุ้งอ่ะอีเตี้ยไปอยู่กับมึงอ่ะฮะมันออกไปข้างนอกมันอยู่เคียงข้างมึงไหมฮะมันสีข้างกี่มึงไหมมันก็ไม่ได้สีมึงมึงสีน้องมึงนะเนี่ยแหละคือความภูมิใจของค่อยที่สุดที่ผัวค่อยมันอยู่เคียงข้างแหละ เหรอเคียงข้างมึงเคียงข้างมึงให้มึงแดกตีนไงนะช่วงไม่มีแดกให้มึงแดกตีนไงผู้ใดจะมองว่าผัวค่อยขี้ค้านแต่ค่อยอย่างน้อยๆผัวค่อยมันก็มีนู่นมีนี่ให้ค่อยให้กินนะแล้วมีนางหนึ่งมาว่าค่อยว่าบ้านค่อยนะรกรุงรัง ค่อยนี่แหละปล่อยให้มันรกนะแต่ข้างในบ้านค่อยอะไม่รกหรอกนะ เสียงตอแหลเนาะทุกคนเนาะเนาะบ้านค่อยนี่ไม่รกหรอกนะแต่ข้างนอกอะเขาปล่อยให้มันรกอย่างนั้นแหละนะ หญ้าเยอะต้นไม้ค่อยก็ปล่อยให้มันสูงไปอย่างนั้นแหละจะได้ไม่มีใครมาจอบค่อยนะโอ้โหอีเหี้ยนะเขาไม่ได้ว่ามึงจะทำเพื่อปกป้องหรือว่าไม่อยากให้ใครเห็นบ้านมึงนะในบ้านสะอาดแต่ข้างนอกรกอีเหี้ยมึงคิดได้ยังไง ฮะมึงรู้ไหมที่รกเนี่ยมึงก็บอกเขาไปเซว่ากูขี้เกียจกูขี้เกียจทำนะมึงพูดเองนะปลูกผักมึงก็บอกโอ๊ยค่อยขี้ค้านค่อยไม่ทำจริงๆแล้วค่อยขี้ค้านนะ ปลูกผักไหนจะค่าน้ำค่าไฟซื้อกินดีกว่าง่ายดีเพราะกูมักง่ายมึงก็บอกไปเสว่ามึงมักง่ายอีส้นตีนมึงจะมานั่งแถทำเหี้ยอะไรถ้ามองอีกมุมหนึ่งผัวค่อยมันก็แมนนะมันขี้เกียจไม่ใช่มุมหนึ่งหรอกทุกมุมผัวมึงก็มีกี่มุมอ่ะ8มุม100มุมหรือว่า8หรือ9มุมมุมไหนก็ขี้เกียจผัวมึงอ่ะนะไอ้สร้างภาพ10 นาทีนะเป็นไงนั่งถอกหำให้เมียนั่งพูดโถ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 ไอ้หน้าตัวเมียนะมึงออกมาเลยไอ้สัตว์มึงจะมานั่งเขียนบทให้มันพูดทำไมฮะไอ้ส้นตีนลำพังอีข้างๆอ่ะ มันคิดไม่ได้หรอกถ้ามึงไม่บอกบทให้มันพูดแม่แม่แม่เดี๋ยวแม่ก็นั่งพูดเรื่องนี้นะแม่นะโถ่ไอ้สัตว์นะล้างรถมอไซค์มึงก็ยังพูดเลยอ่ะเราก็มีอยู่3 คนนะใครจะมาช่วยเหลือใครจะไปช่วยมึงละไอ้สัตว์ฮะไอ้เหี้ยฮะพวกกูไม่ได้ไปกินอยู่ไม่ได้ไปแดกกับมึงฮะอีโคมันก็บอกแล้วพวกมึงไม่มีสิทธิ์พวกกูก็ไม่เอาสิทธิ์จากการเข้าไปอยู่บ้านมึงหรอกอีส้นตีนนะรถมึงอะทำไมขายแดกเหรอฮะจะขายแดก 25,000เอาไปเลยนี่ไงขายแดกไงนะเอาไปขายไอ้พวกอะไรนะที่รับซื้อของเก่าอะนะได้อย่างนั้นนะเขาเอานะนอกนั้นก็ทุบทิ้งอีเหี้ย ซ่อมแล้วไม่รู้ไม่จะซ่อมอีกไอ้คันขาวน่ะมึงขับตกข้างทางอะมึงมีคนพูดอะมึงเอาไปซ่อมอะแล้วมึงเอาไปซ่อมครั้งนั้นอะ1,500น่ะกูจำได้มึงเอาไปล้มอะเสียไป1,500ไอ้เป๋นี่มองแล้วมองอีกอะโดนตีนด้วยมั้งนะฮะแหมทำเป็นโอ้ยผัวนี่คือดีดีมันก็ดีสำหรับมึงไงมึงชอบไงไอ้เรื่องระยำตำดอนของผัวมึงไงอย่ามาเปรียบเทียบผัวค่อยกับผัวอีเตี้ยเลยนะ อันนั้นเขาเป็นช่างผัวค่อยมันเรียนอ้าวมันเรียนมันก็ต้องไปเรียนอย่างที่มันถนัดไปทำงานที่มันถนัดนะเขาเรียนเขาก็ทำงานกันทั้งนั้นไอ้เหี้ยถ้าไม่เรียนเนี่ยจะทำงานได้ไหมมันจะมีวุฒิที่จะไปยื่นในการทำงานไหมอีสัตว์อย่างมึงละป.2นะมึงก็อยู่แค่นั้นของมึงแหละไอ้เหี้ยนะ เมืองคนไทยน่ะร้อยทั้งร้อยอ่ะเขาก็อยากเรียนเพื่ออนาคตนะเพื่อจะทำงานใน ในหน้าที่ที่ดีอีเหี้ยนะแต่ผัวมึงอะมันไม่ได้ไขว่คว้าไงมันขี้เกียจนะมันชอบถ่ายไอ้ที่ผัวมึงชอบถ่ายเพราะผัวมึงชอบถ่ายผู้หญิงไอ้พวกนมใหญ่ดากใหญ่นะหรือว่าก็ผัวมึงโรคจิตไงอีส้นตีนมันเลยชอบถ่ายนะและไอ้บ้านมึงที่รกๆนะก็บอกเขาไปว่ามึงอะนะขี้เกียจไม่ใช่ว่ามึงอะปล่อยให้รกอย่างนั้นแหละนะอย่าเอาพวกค่อยมาเปรียบเทียบกับช่องอื่นเลยนะมีนางคนนึงมาเปรียบเทียบว่า เอาบ้านค่อยไปเปรียบเทียบกับอีกช่องนึงอย่าไปเอ่ยชื่อถึงเขาเลยนะอ่ะค่อยไม่ชอบเปรียบเทียบหรอกนะชอบแบบไหนก็แบบนั้นค่อยชอบแบบบ้านๆนะถึงหม้อค่อยจะดำนะบ้านๆก็คลิปค่อยมาเป็นบ้านๆอีโคกถ้ามึงไม่มึงบอกว่าไงนะมึงบอกว่าถึงหม้อจะดำมึงก็ชอบแล้วมึงขัดทำเหี้ยอะไรฮะหม้อดำอ่ะมึงขัดทำไมมึงบ่นผัวมึงทำไมเวลาใช้หม้อดำมึงบ่นทำไมฮะไอสภาพอย่างมึงอ่ะมันไม่ได้บ้านๆเขาเรียกว่าโสโครกนะอยู่กันแบบโสโครกเตาอีกทางที่ใส่จานก็ใส่เข่งนะใส่เข่งพลาสติกคว่ำนะทุเรศอีเหี้ยอีสกปรกนะเขาไม่ได้เรียกว่า อยู่แบบบ้านๆเขาเรียกว่าอยู่แบบทุลักทุเลโสโครกสกปรกมึงเข้าใจไหมนะเมื่อวานนี่ไม่มีปัญญานะไม่มีปัญญาขี้เกียจไงขี้เกียจหมาข้าวไงขี้เกียจแช่ข้าวเหนียวซื้อข้าวแดกนะแย่งกันมุบมับมุบมับนะอีเมียก็ทำไมซื้อมาให้ลูกกินนะผลไม้ซื้อมาให้ลูกกินแต่ผลสุดท้ายแกะเข้าปากตัวเองก่อนนะจะให้ลูกแต่ลูกไม่แดกลูกเข้าปากตัวเองก่อนมึงไงเป็นแม่ที่เห็นแก่ตัวมากนะขนมซื้อมาให้ลูกซื้อมาให้ลูกนะอะไรก็ซื้อมาให้ลูกแต่พอสุดท้ายเป็นไงมึงกับผัวมึงแดกนะถึงลูกไม่กินมึงก็ต้องมีวิธีให้ลูกมึงกินนะอีควายอีปึ๊กนะมึงอย่าพูดเลยอีเหี้ยพูดออกมาก็แถนะไอ้ผัวก็อวยว่าผัวดีดีสำหรับตัวเองผู้ชายคนนี้เนี่ยผู้หญิงทุกคนต้องอิจฉาค่อยนะเพราะผัวค่อยอะดีเอาไปเหอะอีเหี้ยพี่ใครก็เอาหรอกนะเอาไปเหอะไปนอนกอดไอ้หำสองนิ้วนะไอ้หน้าอะไรไอ้หน้ามีหอยสองแคมนะไอ้หน้าตัวเมียไอ้บักคุกขี่หมาสิพ่อสิแม่มึงนะไอ้เอาเปรียบผู้หญิงนะไอ้จังไรไฟไหม้ไอ้ลูกทรพีนะไอ้อะไรไอ้ปากห้อยไอ้บักบานไอ้บักเป๋ไอ้หน้าตัวเมียนะด่าผู้หญิงอีนั่นอีนี่มึงอะนะเอากระโปรงมานุ่งไปเอาผ้าถุงมาครอบหัวมึงไปไอ้สัตว์ไม่ต้องเอาปี๊บหรอกเอาผ้าถุงเมียมึงอะเวลาเป็นเมนอะเอามาครอบซะ โอเคป่ะไอ้แมงดาไอ้หน้าตัวเมียไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า